โอ้โห ที่หาหมอฟันที่ไหนพันฟันขนาดนี้มาเร็ว ลงมาเลย โอ้โย มาหาฟันหมอฟันเหรอคะ อุ้ย เดี๋ยวช่วยค่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะ เด็กๆต้องชอบแค่ไหนเนี่ย
ช่วยเก็บด้วยเหรอ
ค่ะ โอ้โห มีนิทานให้อ่านด้วยอ่ะที่นี่น่ารักจังเลย
โอ้โห ที่นี่มีกาแฟด้วย
มีของเล่น โอ้ยทำดีจังเลยตา
ว้ายว้ายว้าย
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณครับ ถามพ่อสิคะ คุณทำอะไรครับ อายุกิ
ว้าว ที่นี่ดีเนาะ
น้องพามาหาหมอฟัน
มีแบบ สไลเดอร์ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูซิต่อไปพวกเขาต้องจัดฟันเปล่า
ปกติป้าเนี่ยจะที่ทองหล่อแต่ว่าที่นี่เป็นสาขาเป็นวิถี นี่เปาวันนี้ถ่ายเอ็กซเรย์นะ แล้วก็
ดูซิว่าฟันเป็นยังไงบ้าง
ลองดูซิว่าฟันเป็นยังไงบ้าง
ยิงฟันครับ
ต้องจัดฟันมาก
เป้จะลงสไลเดอร์แล้ว กัดออกด้วยนะ มาเลย <laughs> ตื่นเต้นไหมลูก ค่อยๆเดินค่ะเป้ จับบันไดดีๆ จับบันไดดีๆ เดินลูก ค่ะลูก น้ำลายเก็บน้ำลายด้วยค่ะ โอ้ ว้าว น่ารักมาก โอ้โห น่ารักมาก
โอ้โห
ดีค่ะ โอ้โห เอ้ยน่ารักมาก
ว้าว น่ารักจังเลย
น่ารักมาก
เดี๋ยวให้เขาลงไปรอเดี๋ยวให้น้อง
โอ้โห
เอาข้างสุด ข้างสุดเลยค่ะ อ่า เก่งมาก เริ่มนะคะ อ่ะเป็นไงฟันสั่นไหม ฟันก็ได้โอ้โหฟันขาวเลยฟันสะอาดมาก อันนี้ก็จริงๆก็แนะนำให้ตรวจทุกๆหกเดือนนะ
ค่ะ ไม่มีฟันผุเลยคะนี้ สองสามลงมาเลยคู่กัน มาแล้ว กอดคอกับหมา